เราจะมาเปลี่ยนถังน้ำเก่าๆให้เป็นที่ใส่ผักใส่ผลไม้ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวจะมาเปลี่ยนถังน้ำเก่าๆนะคะ ให้เป็นที่ใส่ผักใส่ผลไม้ เพื่อไว้ใช้ในครัวเรือนของเรานะคะ ไม่ต้องไปซื้อไปหาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาล่างขวดก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องการแบบไหนนะคะ ลงมือค่ะยายแมวก็จะล่างฝั่งหนึ่งเป็นไซส์ใหญ่นะคะเพื่อนๆ ดูตามไซส์นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ถาดรองจะเป็นอันเล็กนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือตัดค่ะ ก็จะได้เป็นสองส่วนแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่กับส่วนเล็กนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นถาดรองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ใส่ผักและผลไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะรูชิ้นใหญ่กันค่ะ เราจะเจาะบริเวณ ตรงกลางของถังนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราล้างผักหรือผลไม้นะคะ ก็จะมีเศษน้ำนะคะ น้ำจะได้ออกบริเวณรูที่เราเจาะตรงกลางนี้นะคะ เจาะรูเป็นแนวยาวเลยค่ะ แล้ววัสดุชิ้นต่อไปก็จะเป็นฝาขวดนะคะ เราจะติดใต้บริเวณก้นของถังนี้นะคะ ติดบริเวณนี้4ตัวนะคะ ยายแมวจะใช้ปืนกาวนะคะ หลังจากที่เราติดฝาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปวางบนถาดรองน้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะล้างผักใส่บริเวณนี้ น้ำก็จะหยด ลงบริเวณนี้นะคะ ก็จะไหลออกบริเวณนี้ค่ะ ไหลออกจากรูนี้ไปสู่ถาดรองของเราทำให้ไม่เปื้อนเปอะเลอะเทอะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปใส่ผักและผลไม้กันค่ะ นี่ก็คือที่ใส่ผักและผลไม้ของเราแบบง่ายๆนะคะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วใส่เข้าไปนะคะ น้ำก็จะหยดออกมาบริเวณรูที่เราเจาะนะคะ สู่ถาดรองนะคะ ค่ะสำหรับที่ใส่ผักผลไม้แบบง่ายๆ เราทำเองด้วยวัสดุเหลือใช้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ของที่ไม่ได้ใช้อาจจะนำกลับมาทำให้เป็นประโยชน์ได้นะคะ